こんにちは皆さんทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XD GAMER นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาในอัปเดตสิบนี้เลยนะครับในอัปเดตล่าสุดนี้เลยนะก็ผ่านมาได้วันหนึ่งแล้วครับตอนนี้ผมอัพประมาณอ่าเก้าโมงเช้าเนาะอัดประมาณเก้าโมงเช้าก็เป็นตัวละครอย่างน้องทัตสึมากินะครับอ่าเป็นตัวละครตัวนี้เลยนะครับที่ Evo แล้วนะครับอาจจะยังไม่เวลร้อยนะครับแต่ก็อยู่ที่เวลเก้าสิบสองก็แค่นี้ก็เกินพอแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวของน้องทัตสึมากินะครับมีความสามารถพิเศษอะไรบ้างหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าตัวละครของทัตสึมากิตัวเนี้ยมันจะแบบติด เมต้า หรือเปล่าควรจะหาหรือเปล่านะครับที่ Evo แล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยนะครับไปกันเลยนะอ่ะก่อนจะไปรีวิวนะครับขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะครับอ่ะที่เขาตั้งชื่อว่า ดี โอ นะขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้ ไอ ดี นะครับมารีวิวนะครับขอบคุณมากก็ไปดูรีวิวกันเลยนะครับไปกันเลยตัดเข้ามาในเกมแล้วครับอ่ะก็ทัตสึมากินะครับวางเริ่มต้นนะครับเลเวลเก้าสิบไม่มี buff อะไรนะคืออยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับอ่ะผมจะวางด้านหลังตรงนี้เลยแล้วกันเนาะอ่ะก็เป็น skill ปัดนะครับปกติเลยเป็น skill ปัดปกติเลยนะครับ damage ครับที่ Evo แล้วนะครับ damage เริ่มต้นจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ cooldown นะครับจะอยู่ที่ หกจุดแปด วินาทีเนาะระยะนะครับจะอยู่ที่ สิบห้า นะครับก็ถือว่าอ่าไม่ไม่ไม่กว้างเลยอืมไม่กว้างเลยนะครับอ่ะอย่าวางตัวกันหลุดด้านหลังด้วยขั้นต่อไปนะครับอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับอ่ะขั้นที่หนึ่งนะครับอัพไปเลยก็ damage ครับเพิ่มขึ้นมาเป็น แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แล้วนะครับ cooldown ยังเท่าเดิมระยะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับอ่ะขั้นต่อไปนะครับอัพอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับอัพไปเลยโอเคก็ damage ครับเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย แล้วนะครับณตอนนี้อ่ะเดี๋ยวผมปรับให้มันตีด้านหลังแล้วกันเนาะโอเคก็ยังทัตสึมากิเป็นตัวละครที่วางเริ่มต้นแล้วนะครับแล้วตีฮิตเดียวเนาะยังแบบอ่ารู้สึกว่ายังไม่ตีแอร์ด้วยอ่ะไม่ตีแอร์ด้วยนะครับลองกดเช็คดูนี่จะไม่ตีแอร์นะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับอ่ะขั้นต่อไปเลยนะครับอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับมี skill ใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับอัพไปเลยเอาปรับเป็น first แล้วกันว่า skill นี้เป็นวง cycle เอ โอ อี นะครับเป็นวงเล็กมากเหมือนโทชิโร่เลยมั้งเนี่ยเดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับวงโทชิโร่นะครับอ่ะเหมือนกันเป๊ะเลย วงพอๆกันเลยนะครับกับโทชิโร่นะครับก็คือ damage นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย แล้วนะครับตอนนี้แล้วก็ cooldown นะครับลดลงมาเหลือ หกจุดสาม วินาทีนะครับเป็นการอ่า skill ตัวนี้นะครับเป็นการปาก้อนหินเนาะก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับก็ damage เพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยยังตีฮิตเดียวอยู่เหมือนเดิมนะครับอ่ะก็ขั้นต่อไปนะครับขั้นที่สี่นะครับ ห้าพัน นะครับอัพไปเลย damage ครับเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วนะครับณตอนนี้นะแล้วก็ cooldown ครับยังเท่าเดิมเลย หกจุดสาม วินาทีเหมือนเดิมครับแล้วก็วงนะครับเหมือนวง mythic ปกติทั่วไปเลยนะตอนนี้โอเคขั้นต่อไปเลยนะครับอยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะครับอัพไปเลยยังไม่มี skill ใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับแต่ damage นะครับเพิ่มขึ้นไปเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วนะครับณตอนนี้แล้วก็ cooldown นะครับลดลงมาเหลือ ห้าจุดแปด วินาทีนะครับระยะเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบแปดจุดสี่ นะครับประมาณนี้เลยก็ยังไม่มี skill อะไรเปลี่ยนแปลงเนาะอ่ะขั้นต่อไปเลยนะครับมี skill ใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับเป็น skill ทอร์นาโดนะครับขั้นที่หกนะครับอัพไปเลย แปดพัน เนาะ อ่าตีเป็นวงตีเป็นทรงกลวยแล้วนะครับ ตอนนี้อ่าทัตสึมากิตีเป็นทรงกลวยแล้วเรามาดูกันว่ามันตีกี่ฮิต เหมือนจะตีฮิตเดียวนะครับอ่าเหมือนจะตีฮิตเดียว แต่เมื่อกี้ทุกคนสังเกตไหม อ่ะเห็นปะสังเกตตัวนี้ไหมเดินถอยหลังนะครับอ่ะคือ damage นะครับขั้นที่หกนะครับอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ cooldown นะครับจะอยู่ที่ ห้าจุดแปด วินาทีถือว่าตีเร็วมากๆเลยนะขนาดไม่มี buff อะไรเลยนะครับเนี่ยอ่ะแล้วก็ระยะนะครับอยู่ที่ สามสิบสี่จุดเจ็ด ถือว่ากว้างมากเลยนะณตอนนี้นะครับ ทัตสึมากินะครับ skill พออัพมาถึงขั้นที่หกนะครับอ่ะเหมือนจะเป็นขั้นที่หกนะครับ พออัพมาถึงขั้นที่หกนะครับจะมี skill พิเศษนะครับสามารถผลักมอนกลับหลังไปได้ด้วยนะครับ นี่เลยลองสังเกตนะครับที่มอนตัวโร่ตรงนี้เลยแต่ถ้ามอนแบบเป็นตัวเลือดแดงตัวนี้มันจะตายเลยนะครับมันจะไม่ผลักเนาะ อ่ะต้องลองสังเกตที่ตัวโร่นะครับอ่ะเดี๋ยวรอตัวโร่เดินออกมานะครับ อ่ะเห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมทุกเอ่อรู้สึกว่าจะติดโล่นะครับไม่สามารถผลักตอนมีโล่อยู่ได้นะครับ แต่รู้สึกว่าถ้าเรา ถ้าเราเป็นเลือดเหลืองอย่างเงี้ยสามารถผลักได้นะครับถ้าเลือดแบบมันไม่น้อยเกินไปที่ทัตสึมากิจะสามารถแบบปิด damage มันด้วย damage ที่มันมีอยู่นะครับ โอเคก็อ่ะขั้นต่อไปเลยนะครับอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย นะครับขั้นที่เจ็ดเนาะ อัพไปเลยนะครับอ่ะก็อยู่ที่ damage ครับอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน แล้วนะครับแล้วก็ cooldown นะครับยังไม่ไปไหนนะครับยังอยู่เหมือนเดิมแต่ถือว่าตีเร็วมากเลยนะสำหรับตอนนี้นะครับ ห้าจุดแปด วินาทีเนาะ ระยะนะครับอยู่ที่ สามสิบห้าจุดแปด ถือว่ากว้างมากเลยนะสำหรับวงแบบทรงกลวยแบบนี้นะครับ อ่ะก็ขั้นต่อไปนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับอัพไปเลยนะขั้นที่แปดนะครับอัพไปเลย อ่ะก็เป็น damage ครับเพิ่มขึ้นมาเป็น สามหมื่นสองพันแปดร้อย แล้วนะครับแล้วก็ cooldown นะครับยังเท่าเดิมแล้วก็ระยะนะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบหกจุดแปด นะ อ่ะมาดูที่เด็ดกันเลยนะครับอ่ะขั้นต่อไปนะครับขั้นที่เก้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับเป็น skill ใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับหลังจากที่เรา Evo แล้วนะครับเราจะมี skill นี้เพิ่มขึ้นมานะถ้าเรายังไม่ได้ Evo นะครับมันจะไม่มี skill นี้เนาะอ่ะ อัพไปเลยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ขั้นที่เก้าปึ๊บอ่ะตีเป็นวง cycle เอ แอล อี นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเป็นท่าอะไร อุ้ยรู้สึกว่าจะตีแอร์ด้วยนะถ้าจำไม่ผิด เฮ้ยตีแอร์ด้วยนะเนี่ย เอาเดี๋ยวมาดูท่ากันใหม่นะครับอ่ะ ดูท่ากันใหม่ดูท่ากันใหม่ ปุ๊บ อะไรอ่ะอุ้ยเสกอุกกาบาตอุ้ยแล้วเดินกลับหลังด้วยเสกอุกกาบาตตกทับแล้วก็เดินกลับหลังด้วยนะครับอุ้ยดีนะเนี่ยจริง damage ครับอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน แล้วนะครับแต่อ่า cooldown นะครับเพิ่มมาเป็น สิบสองจุดห้า วินาทีเนาะจาก ห้าจุดแปด นะครับคือว่าเพิ่มมาเอ่อเยอะอยู่นะเอาจริงๆก็เยอะอยู่แต่วงนะครับถือว่ากว้างมากเลยนะเอาจริงๆแล้วก็วง Cycle เอ แอล อี นะครับเหมือน Water Report เลยกว้างมากจริงๆอ่ะขั้นต่อไปนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ เพิ่ม damage ขึ้นมานะครับอ่ะอัพเอาอัพไม่ได้ตังค์ไม่พออ่ะรอรอตังค์ก่อนแล้วกัน ปรับโอเคก็อัพไปเลยนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ขั้นที่ สิบ นะครับอ่าเต็มแล้วนะครับ damage เต็มนะครับของทัตสึมากินะครับเลเวล เก้าสิบสอง นะไม่มี buff อะไรนะครับ Evo แล้ว damage อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับแล้วก็ cooldown นะจะอยู่ที่ สิบสองจุดห้า วินาทีนะครับระยะอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสาม นะถือว่ากว้างพอสมควรเลยนะครับเอาจริงๆถือว่ากว้างพอสมควรเลยแล้วก็ทำให้มอนเดินกลับหลังด้วยนะครับเอฟเฟกก็ไม่ได้อลังการอะไรอย่างที่คิดเนาะก็แบบ อ่าผมว่าปกติทั่วไปเลยเอฟเฟกก็ประมาณนี้เลยนะครับเหมือนเสกอุกกาบาตลงมานะนี่ปักเสกอุกกาบาตทับแล้วก็เดินกลับหลังนะครับทัตสึมากินะครับเป็นตัวละครที่วางได้ อ่าสามตัวนะครับเป็นตัวละครวางได้สามตัวนะครับตีแอร์ด้วยนะ นี่เลยนะครับสังเกตง่ายๆนะตัวละครตีแอร์จะมีอ่าคำว่าไฟตรงนี้นะครับอ่ะ มันตีแอร์ด้วยนะครับทัตสึมากิตีแอร์ด้วยนะเผื่อใครแบบ โอ้ผมว่าดีเลยนะตัวละครตัวนี้นะครับเอาควบคู่กับตัวแอร์ได้แต่การโจมตี cooldown นานไปหน่อยนะครับแต่ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มค่านะถ้าได้ buff unique มาเนี่ยผมบอกเลยว่า จะดีมากๆเลยสำหรับการแบบ save damage ของมันเนี่ยคือโอ้โหแรงอ่ะผมบอกเลยได้ buff unique มายังไงก็ดีครับ อ่ะถามว่าเล่นได้ไหมตัวนี้เล่นได้นะคือเก่งเลยแหละอืมสำหรับผมนะคือเก่งเลยแหละทัตสึมากิตัวนี้นะครับ ก็ตันอยู่ที่สิบขั้นครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่า อัพประมาณตังเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าใช้เยอะเหมือนกันนะถือว่าเป็นตัวเล่น late game แล้วกันเนาะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวทัตสึมากินะครับร่าง Evo Level เก้าสิบสอง นะครับก็ขอบคุณน้องคนนี้มากๆเลยน้องดีโอคนนี้นะครับที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิวนะครับเป็นทัตสึมากิตัวนี้เนาะขอบคุณมากๆเลยนะแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับผมว่าถ้าแนะนำได้ผมแนะนำให้แบบหานะเอาจริงๆคือตัวละครมันสามารถตีแอร์แล้วเล่นควบคู่ไปได้นะครับทั้งตีแอร์ทั้งแบบตีแล้ว slow หรือว่าเดินถอยหลังกลับไปเหมือนอารมณ์คล้ายๆออไมเลยนะครับก็เป็นตัวละครที่ base damage หลักแสนดีตัวหนึ่งนะครับแต่ cooldown อาจจะนานไปหน่อยพอๆกับไอเซนเลยได้มั้งอ่ะผมก็แนะนำแล้วกันเนาะโอเคครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย